ไอ้ครับ เฮาสิท่องดาบนึกก็คายครับ ให้ทางชิดนี้ครับ คนครับนี่ครับ ให้ทางที่นี่ครับ ครับ ตอนนี้ครับ มันดังขึ้นครับ ทำหมด สวนยางน้อยครับ อายุ 7-8 ปีครับ โอ้ ไปครับ ไปครับ โอ้โห สิ่งไหนครับ เห็ดสวนยางน้อยครับ โอ้โห เห็นไหม สวนยางน้อยครับ นั่นครับ จำนวน 200 300 ต้นครับ อีกแล้วครับ ประมาณ 2 ปีครับ นี่ครับ เห็ดก้อนครับ นี่ปีที่ 10 ครับ นี่ครับ ไหน ไปดู หน่อไม้อิดกับสวนยาง สวนหญ้า สวนใหญ่ครับ นี่ครับ ครับ อันอีกต่อ สวนยาง สวนใหญ่ครับ ครับ นี่ครับ ต้องนานสองเก้าอ้อถึงเลยครับ ครับ ครับ เห็นทางต่อครับ ครับ โอ้ ที่ใหญ่ครับ จริงเลยครับ นี่ครับ น้องจิตครับ เขาเอาตรงนี้นะครับ ของกินเลยครับ วิธีขั้นครับ นี่ครับ เห็นไหม วิธี คน สุดยอด ดูต้นที่ตายครับ นี่ครับ ต้นตายที่ใช้ในครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ มันตายครับ นี่ครับ หายไม่ถึงนี่ครับ นี่ครับ ไผ่ดอน นี่ครับ ครับ ครับ เห็นไหม เอซี ได้เต็ง คน จีด เดี๋ยวยังเกิดค่าสิครับ สินค้าสิครับ ใครไหนเนี่ยสวย เอาอีก อีก นะที่ คน สุดยอดครับ ครับ ครับ เนื้ออร่อยครับ คนครับ ครับ ไปครับ คน โอเค โอเคครับ คน เองครับ ที่ยังครับ บายครับ